ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรนักหนา move on ออกจากซีรีส์รักโรแมนติกแบบที่มันมีฉากเลิฟซีนเยอะๆ ออกไม่ได้สักที พอดูเรื่องหนึ่งจบไปเรื่องใหม่ก็ตามมากับรัตติกาลรัก Love at Night และบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันฆ่าคนโสดแบบทางตรงไม่มีอ้อม และผมก็เพิ่งดูไปแค่ 5 ตอนแรก ปกติผมจะรอให้ซีรีส์นั้นจบก่อนแล้วค่อยมาดู แต่ว่ากลัวโดน spoil ก็เลยต้องลัดคิวดูเรื่องนี้ก่อน ซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นอะไรนักหนา เริ่มมาก็อุ่นเตียงกันก่อนเลยทีเดียว ได้กันตั้งแต่ EP แรกหรือเปล่า ส่วนจะได้กันจริงกันปลอมเนี่ย สุดท้ายก็ต้องได้กันอยู่ดี เพราะปูฉากเลิฟซีนมาเยอะขนาดนี้ไม่รอดสักราย ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ดูเซ็กซี่มากซะด้วย พระเอกที่ไหนจะอดใจไหวล่ะครับ พระเอกนำแสดงโดยหลิวเสวียอี้ ส่วนนางเอกของเรารับบทโดยจางอี้ซี ซึ่งทีแรกนะครับนางเอกของเราเนี่ยกำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว แต่ได้ถูกนอกใจก่อนทำให้นางเอกเสียใจมาก เมาไม่ได้สติ และก็ได้ไปเจอกับพระเอกที่มาปกป้องนางเอกตอนเมา ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยไม่อยากกลับบ้าน พระเอกก็ไม่อยากขัดใจก็เลยพาไปเปิดโรงแรม หลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูกันเอาเองนะครับ ส่วนวันต่อมานางเอกก็จะเลิกกับแฟนเก่าอย่างเดียว เพราะว่าการนอกใจนางเอกนั้นรับไม่ได้ ซึ่งต่อมาพระเอกของเราต้องมาเจอกับนางเอกที่บริษัท ซึ่งนางเอกของเรานะครับเป็นผอ.ที่บริษัทนี้ ซึ่งต้องมาคุยงานกับนางเอก และพวกเขาก็ได้ทำเป็นไม่รู้จักกัน ซึ่งนางเอกครับจำได้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่พาเธอไปนอนที่โรงแรม แต่นางเอกเนี่ยทำเป็นไม่รู้จัก แต่ส่วนพระเอกนะครับรื้อฟื้นใหญ่เลย ก็ทำเนียนเหมือนจะไม่รู้จัก แต่สุดท้ายก่อนที่จะกลับก็ได้ทวงค่าห้องกับนางเอก บอกว่าคุณยังไม่จ่ายค่าโรงแรมผมเลยนะ โอ้โห พระเอกมึงจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย เป็นสุภาพบุรุษหน่อยดิ ไหนๆก็พาเขาไปนอนโรงแรมแล้ว เผลอๆอาจจะได้ เอ้ยไม่ใช่สิ เผลอๆอาจจะคุ้มมากกว่าค่าห้องที่เสียไปอีกนะเนี่ย แค่ได้จูบหนึ่งก็พอละมั้ง ซึ่งที่แรกนะครับเป็นคู่กัดกัน แต่อยู่ๆหลังๆผมว่าน่าจะกลายมาเป็นคู่รักนั่นแหละ ระหว่างเรื่องก็จะบอกถึงคู่พระนางที่กัดกันไปมา ที่แรกนะครับทั้งคู่เนี่ยเจอกันโดยการเข้าใจผิดจึงทำให้ไม่ถูกกัน แต่ต้องมาทำงานด้วยกัน และพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไป ซึ่งเรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดนะครับจะเกิดขึ้นหลังจากที่นางเอกเนี่ยได้เลิกกับแฟนแล้ว ส่วนความรักของทั้งคู่เนี่ยจะไปต่อกันยังไงเนี่ยก็ต้องหาดูกันเอาเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ออกมาได้ยังไม่กี่ตอนเอง ซึ่งคุยหลังดูซีรีส์จบนะครับเอาไว้เจอกัน part ต่อไปแล้วกัน เพราะตอนนี้มันออกมาได้ยังไม่กี่ตอนเอง ยังไม่รู้ว่าองค์ประกอบภาพโดยรวมเป็นยังไง แต่บอกไว้เลยครับว่าเรื่องนี้ไม่น่ารอดจากคำว่าฆ่าคนโสดตายทั้งเป็น โอเคครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ